เบียร์เดอะวอยซ์ปล่อยแซ่บสุดพลัง ท่อนล่าง นุ่งกางเกงเว้าสูงปรี๊ด เกินต้านเวอร์ ความแซ่บมีมาให้ได้เห็นแบบไม่มีแผ่วสำหรับนักร้องนักแสดงสาวเบียร์เดอะวอยซ์ที่ล่าสุด 1 กันยายน 2567 เจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์อวดความแซ่บที่ชวนให้ว้าวุ่นให้ได้เห็นอีกแล้ว โดยงานนี้สาวเบียร์ก็มาในชุดสุดว้าว ท่อนบนเป็นเสื้อแขนกุดสีแดงสะดุดตา ส่วนท่อนล่างก็แซ่บชวนซี้ดกับกางเกงยีนสั้น ยิ่งกว่าคำว่าเสมอหู แถมยังเว้าสูงปรี๊ดชวนใจเจ็บอีกต่างหากทำเอาแฟนๆแห่กดไลค์และคอมเมนต์สาดไฟลุก คอมเมนต์ฮือฮากันสนั่น เช่น กางเกงคือที่สุด มันเว้าสูงจริงๆ น่ารักแบบ damage แรงมาก เกินต้านของแท้เป็นต้น